ครับผม สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันที่ 5 มกราคมนะครับ สำหรับเมื่อวาน 3 ฮานอยฮานอยปกติเด่นมานะครับฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP ไม่มานะครับ ยังไงลองรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับและลองมาตัดสินใจดูนะครับ ก็ผมยังรันต่อไปเนาะสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวาน 318 33 ครับฮานอยพิเศษหลังๆมานี่ถ้าใครสังเกตดูดีครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานั้นก่อนปีใหม่ 5 รอบ 1 2 3 4 5 รอบหลังสุดเบิ้ลไป 4 รอบสุดยอดครับ และถามว่าถ้าเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกได้ไหมทำไมจะไม่ได้ใช่ไหมครับ ระวังให้ดีครับ คนชอบเล่นเบิ้ลลองพิจารณาดูครับสำหรับวันนี้ฮานอยพิเศษที่เด่นที่ผมจับได้คือ 8 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะรายได้ผมมาจากการดูโฆษณาครับ แล้วก็ดูคลิปให้หมดทั้งคลิปนะครับ อย่าเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเนาะ38 38 68 78 ครับ 38 68 78 16 36 76 ครับ 16 36 76 ร้อยมัด 6 เข้าไปครับ ก็ 3 ตัวที่ได้นะครับ 6 3 8 6 6 8 6 8 8 6 7 8 6 1 6 6 1 1 6 3 6 6 3 3 6 7 6 6 7 7 ฮานอยพิเศษ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ